สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการ ห่อ ฝรั่งนะครับ แล้วก็จะตัดแต่งกิ่งนะครับ สำหรับอุปกรณ์ก็จะมีกรรไกรนะครับ ในการห่อนะครับ ก็ น้ำหมักนะครับที่เรา ทำขึ้นมาเองนะครับ แม็กเย็บกระดาษครับ กระดาษสำหรับห่อนะครับ กระดาษหนังสือพิมพ์ที่ไม่ใช่แล้วนะครับ สำหรับขั้นตอนก็มีวิธีการ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถุงครับ ถุงที่ตัดแล้วนะครับ เป็นสามมุมนะครับ แล้วก็แปรงครับ แปรงสีฟันที่ใช้แล้วครับ อันดับแรกเราก็มา ดูการห่อเลยนะครับ เราก็จะมา ที่ ลูกฝรั่งก่อนนะครับ ลูกฝรั่งครับ เราก็จะตัด ออกปลายออกนะครับ ป้องกันแมลงนะครับ เข้ามา ก็จะขัดครับ ขัดขัดขัด ขัดด้านปลายแล้วขัดด้านขั้วนะครับ ขัด เพื่อไม่ให้แมลงเข้ามานะครับ เราก็จะฉีดน้ำหมักนะครับ เราก็จะ ตัดยอดปลายออกนะครับในที่เกะกะครับใบ นะครับ ให้เหลือขนาดนี้นะครับ สำหรับวิธีรัดนะครับ เราจะรัดสองรอบนะครับ รัดสองรอบครับ รอบแรก มัดไปก่อนนะครับ มัดไปก่อนครับ รอบที่สองก็มัด ด้านตรงข้ามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้ พวกเพี้ยแมลงต่างๆเข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็จะมาใช้กระดาษห่ออีกชั้นหนึ่งครับ ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็รอเวลา2 เดือนนะครับ ค่อยมาแกะอีกครั้งหนึ่ง สำหรับการตัดกิ่งนะครับ ตัดปลายนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการแย่งอาหารกันนะครับ กิ่งไหนที่ว่า ยอดใบไม่สวยงามครับก็ตัดออกครับ ก็ไม่ยากครับก็ ลองห่อดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ